สวัสดีครับผมโปรอุ้ยครับนิพนธ์เรืองฤทธิ์โปรประจำนิตยสารกอล์ฟออนกรีนครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคง่ายๆให้กับนักกอล์ฟในการรักษา plane ของสวิงด้วยการใช้ที่ครอบหัวไม้ นักกอล์ฟส่วนใหญ่เวลา backswing จะเข้าใจว่าแขนข้อศอกด้านขวาจะต้องอยู่ชิดกับลำตัวตลอดเวลาจะทำให้หัวไม้เดินทางเข้าในเวลาตีกอล์ฟลงมาลูกจะ inside out เพราะฉะนั้นเราจะใช้ที่ครอบหัวไม้นะครับ หนีบที่รักแร้ด้านขวาเสร็จแล้วเราก็ backswing ตามปกติ แต่ว่า ถ้าเราหนีบไว้ตลอด ไม้กอล์ฟจะเข้าใน ถ้า backswing ตามปกติ cover หัวไม้จะต้องหลุด จากศอกด้านขวา ท่านนักกอล์ฟลองเอาไปฝึกดู พบกับผมได้เป็นประจำครับที่รายการ Golf Paradise ครับ
พาร์ 3 Challenge Skin Game หลุมที่ 2 สนับสนุนโดยลิโพมั่นใจคุณทำได้ ผู้ที่ทำ skin ได้ในหลุมนี้จะได้รับ บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟเขาใหญ่กอล์ฟคลับ บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟเบสโอเชียนกอล์ฟและบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟอยุธยากอล์ฟคลับ รวมมูลค่าของรางวัลในหลุมนี้ 22,000 บาท มาลุ้นแชมป์กันต่อกับพาร์ 3หลุม 2 ระยะ 160 หลาครับธงปักกลาง ตีข้ามน้ำพร้อมบังเกอร์ทรายดักรอบเลยทีเดียว
สำหรับหลุมนี้นะครับยังไงมันก็ต้องชนะแน่ๆครับเพราะผมเกาะไปพาอย่างเงี้ย ผู้แข่งขันนี่ก็ถึงก็ต้องหนาวแล้วครับสงสัยจะต้องรีบเหมารถสองแถวนะครับเพราะแถวนี้สองแถวก็หมดประมาณ6 โมงนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวรถหมดเราจะกลับบ้านกันไม่ได้ครับเดี๋ยวดูหลุมนี้ครับ
แหมมีพี่หลุยเชิญยิ้มในสนามกอล์ฟที่ไหนฮาที่นั่นจริงๆ ผลงานหลุมนี้จะออกมายังไง แล้วดูครับ ออกซ้ายครับ ตกในกรีนแล้ววิ่งทะลุออกนอกกรีนไป
ถ้าเกิดเราพัดจากด้านบนเนี่ยมันจะเป็นทางลงมันจะพัดยากเราต้องวางซ้ายครับอันนั้นเป็นแผนการไม่ใช่ผมตีมั่วนะครับอย่าคิดว่ามั่วอันนั้นวางแผนไว้ตรงนั้นนะครับเออแล้วมาจะคาบลูกไปแล้วครับเราเดินไปดู
หลุมนี้ signature hole ผมตั้งใจเอาเบอร์ดี้
Signature Hole พาร์ 3ของสวนสนประดิพัทธ์นี่ต้องยอมรับครับว่าสวยจริงๆ บรรยากาศติดริมทะเลเลย ลูกนี้ของคุณวัดก็ on ทางซ้ายของธงครับไม่ธรรมดาจริงๆ
มีโอกาสเบอร์ดี้ได้แน่มีโอกาส
ก็ต้องสู้ครับนะฮะต้องสู้
ต้องสู้แน่นอนครับ แต่ผมเพิ่งสังเกตเห็นกางเกงพี่นาวครับ หนีราชการมาตีกอล์ฟหรือเปล่าเนี่ย แม่ on คนละฝั่งกับคุณวัดเลยทีเดียว
สนามกอล์ฟติดทะเลนะฮะลักษณะแบบนี้เนี่ยต้องวางลูกมาทางด้านหลังนะฮะ สวิง backswing นี่ปกติแล้วก็ follow through เนี่ยสั้นๆหน่อยมาดูกันครับ
คนนี้เขาจอมวางแผนครับเซมิโปรตัมผลงานนะอย่าคาดหวังอะไรมากน้ำขึ้นน้ำลงตลอด แล้วก็เป็นไปตามคาดครับลูกนี้ตกบังเกอร์ซ้ายด้านหน้าซะแล้วถ้าจะแย่ครับหลุมนี้
ดีฮะไม่ตกน้ำครับ
และวันนี้นะคะ ในหลุมที่2นี้ปรากฏว่าที่วัดนะคะ ผู้รับเหมานะคะ ดูแลด้านโทรศัพท์ สามารถตีได้ใกล้ธงค่ะที่พอใจดีมอบกอล์ฟเซตให้ด้วยความยินดีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
มาดูช็อตแก้ไขจากซ้ายครับลูกนี้ของเซมิโปรตัมลอยมาตกหลังธงนะครับไปไกลเลยทีเดียวโอ้โห จะชูมือทำไม พี่หลุยจะเล่นช็อต2จากนอกกรีนครับ มั่นใจพัดเลยนะครับลายซ้ายลงเนินเยอะทีเดียวแล้วก็ ลุ้นจนตัวเอียงเลยลูกนี้จะกลับบ้านถูกไหม พี่เนาครับพัดเบอร์ดี้ระยะไกลทีเดียว
เยี่ยมมากลงไปเลย
แล้วดูครับโอ้โหเล่นเป็นกรีนหลังบ้านเลยมีเสียวตลอดคุณวัด on ใกล้สุดครับ พัตเบอร์ดี้ ขึ้นเนินสั้นแบบนี้ไม่มีลุ้นแล้วครับคุณวัด เซมิโปรตามครับเซพาลายลงเนิน แล้วดูครับ โอ้โหนึกว่าเลี้ยวลงไปแล้วครับเลี้ยวหลบมดปากหลุมหรือเปล่า จบไปเป็นคนแรกครับเซมิโปรตัม สู้กันด้วยพานะครับ เสพาลูกนี้ของพี่หลุยก็โอ้โห ให้ขวาน้อยไป1 เซนติเมตรครับ ลุ้นตัวหักทีเดียว คุณวัดจะเซพาเพื่อบีบพี่นาวก่อนครับแล้วก็ไม่พลาดครับลูกนี้ พี่นาวจะกดดันไหม ไม่เหลือครับออกพาชนเหมือนกันเอาละครับทั้งคู่ต้องไป sudden death เพื่อชิง skin ในหลุมนี้ใครชนะต้องไปชนกับพี่หลุยที่มี1 skin รออยู่แล้วช่วงหน้ามันแน่ๆครับห้ามพลาดกับ Golf Paradise